คำตอบที่ชัดเจนของคำถามนี้ก็คือไม่มีใครสร้างพระเจ้านะครับและยิ่งกว่านั้นเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาไม่เฉพาะโลกนี้ที่เราอยู่แต่ว่าในจักรวาลนี้นะทุกสิ่งอย่างได้รับการทรงสร้างขึ้นโดยพระเจ้า เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเวลาเราเห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดถูกสร้างขึ้นเนี่ยก็คืออยู่ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าก่อนปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยพระเจ้าทรงดำรงอยู่มานานแค่ไหนเราเป็นจำนวนเวลาที่เราคำนวณไม่ได้เพราะว่ามนุษย์เรายึดติดอยู่กับเวลาแต่เมื่อถึงเวลาที่พระองค์ทรงกำหนดเนี่ยพระองค์ทรงพอพระทัยที่จะสร้างสิ่งต่างๆเหมือนที่เราเห็นในปฐมกาลหนึ่ง สอง สามนะครับรวมถึงมนุษย์เราด้วยเพราะฉะนั้นมีพระคัมภีร์หลายๆข้อเวลาเราเห็นเนี่ยอย่างเช่นสดุดีบทที่สิบเก้าเนี่ยได้พูดถึงพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งอย่างและพระคำข้ออื่นก็บอกว่าทุกสิ่งอย่างถูกสร้างขึ้นโดยพระหัตถ์ของพระองค์เพื่อถวายเกียรติแด่ พระองค์ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราจึงสรุปได้ว่า ไม่มีใครสร้างพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งอย่างและพระคัมภีร์ยืนยันว่าพระเจ้าของเรานั้นไม่มีจุดเริ่มต้นเพราะไม่มีใครสร้างและไม่มีจุดจบด้วยเพราะว่าพระองค์ของเราทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงดำรงเป็นนิจสำหรับคริสเตียนเราเนี่ยเป็นเรื่องที่น่า สรรเสริญว่าพระเจ้าที่เรานับถือนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาแต่เป็นผู้ที่สร้าง ทุกสิ่งอย่าง พระเจ้าของเราจึงเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่เป็นผู้ครอบครองและเป็นผู้สร้างทุกสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นไม่มีใครสร้างพระเจ้าแต่พระเจ้าต่างหากเป็นผู้ที่สร้างทุกสิ่งอย่าง